เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
เฮ้ยกล้วย
ทำไมมีปัญหาอะไรกับกล้วยฉันเหรอ
คือกับกล้วยไม่แน่ใจแต่กับคุณไตคงมีอะไรในใจกับคุณจีนครับ
คุณจีน เปลี่ยนใจเถอะนะครับ
ไม่อะก็ฉันเลือกแล้วอะ
โอ้คุณจีนจะมีโอกาสนะครับ
นี่ นายเกี่ยวอะไรด้วยฮะ
นั่นน่ะสิคะคุณไตรค่ะ จะจิ๋มว่าดูน่ากินดีออก
ใช่ค่ะพี่ยูนว่ายิ่งดูยิ่งเซ็กซี่นะคะเนี่ย ส่วนเล็กอะยังไงก็ได้ค่ะแต่เล็กอะขอจับนะคะ
นี่คุณจีนเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอ
ใช่ แล้วพวกเราก็จะเอาอย่างคุณจีนด้วย
คุณจีนยังมีโอกาสเปลี่ยนใจนะครับ
นี่ ฉันไม่เปลี่ยนมันเกี่ยวอะไรกับนายฮะนี่มันตัวฉันนะนายมีสิทธิ์อะไร
มี
อะไร
เพราะผมรักคุณไง
เฮ้ย นายใจทำอะไรอะ
เฮ้ย ถึงว่าปากเค็มเชียว คิดไปไกลเลยนี่ล่ะเราเนี่ย
นี่เป็นอะไรของนายเนี่ยฮะ
ก็ผมมีสิทธิ์ห่วงคุณจีนไม่ใช่เหรอครับ
ในฐานะอะไรไม่ทราบ
ก็ในฐานะ ลูกน้องห่วงเจ้านายก็ได้อะ
งั้นก็ขอบใจก็แล้วกันนะแต่ว่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องฉันแค่จะแต่งตัวไปเที่ยวแค่นี้
ไปเที่ยว
ใช่ค่ะคุณไตรก็แฟนซีปาร์ตี้คืนนี้เขามีธีมผลไม้อะค่ะแล้วก็สาวๆสวยๆแล้วก็รวยมากๆอย่างพวกเรากะว่าจะจัดเต็มค่ะเผื่อว่าจะมีหนุ่มๆมาจีบอะไรอย่างเงี้ยนะ
ผู้ชายมาจีบ
ไม่อยากจะเมานะคะแต่เมื่อคืนนี้คุณจีน่ะทำสถิติค่ะคืนเดียวเนี่ยมีหนุ่มมาจีบตั้ง7 คนแน่
โอ้
7 คนโอ้โหทำไมเยอะแยะขนาดนี้ครับจะไปตั้งทีมฟุตซอลเหรอ
ก็ว่าคืนนี้จะไปยืนสวยเล่นๆนะก็กะว่าจะตั้งทีมฟุตบอลเลยละกันเผื่อตัวสำรองด้วย
คุณจีนอยากให้ผู้ชายมาจีบคุณจีนอย่างเงี้ยแสดงว่าคุณจีนชอบผู้ชายใช่ไหมครับ
อ้าวเฮ้ยก็ชอบอะสิ นี่นายคิดว่าฉันชอบอะไรเหรอ
ก็ชอบผู้ชายดีแล้วครับชอบผู้ชายเยี่ยมมากเลยคุณจีนใช่ไหมไอ้พลพลจริงไหม
จริงครับคุณจีนชอบผู้ชายแต่ ที่คาดผมเป็นกล้วย หรือว่า คุณจีนจะชอบ
โอ้ยพอแล้วไอ้พลพล เลิกพูดได้แล้วซ่องกันหอมากเลย
เป็นไงบ้างเยวิงวิง
คะ
วิง
เป็นยังไงก็เป็นห่วงในโจ๊กอะสิ
โอ้ย
วิงเธอเมาเหรอของเธอเนี่ยฮะเมื่อกี้ยังด่าฉันอยู่เลยมาห่วงมาเหิงอะไรฉัน
ก็ต้องเป็นห่วงดิ ก็อยู่ดีๆเนี่ยนะ นายไปมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นได้ยังไงเนี่ยฮะ
เอ๊ะในเยวิง หน้าที่หึงพี่โจ๊กเป็นหน้าที่ฉันไม่ใช่เธอบ้า
ส่วนยายนี่เนี่ยนะ ยายนี่นี่ก็แกล้งทำเป็นแอ๊บแบ๊วแต่อึมเนี่ยจะแทงหน้าฉันอยู่แล้ว
เฮ้ย
ทำไมว่าไม่แบบนี้ล่ะคะ
อ้าว สม ไหนบอกว่าแม่ป่วยไงแต่ไม่ยอมไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลมัวแต่มาถ่ายแบบเซ็กซี่อยู่เนี่ยแหละมีสมองคิดบ้างไหมฮะ เธอว่าฉันเหรอ เออ
อ่ะใจเย็นก่อนใจเย็นนะอย่าเพิ่งทะเลาะกันไปเลยนะหนูมิ้วดื่มน้ำก่อนนะจ๊ะ เป็นไง ดีขึ้นมา
แม่เธอสิป่วย ที่ฉันอะมาถ่ายแบบกับไอ้เบอร์เนี่ยนะ ก็ฉันอะต้องการเงินไปจ่ายโต๊ะบอลมาจ่ายปะ
ยังไงครับ
เอาล่ะ มิวว่ามาเลยว่าตกลงที่ว่า ในโจ๊กข่มขืนเธอเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่เป็นยังไง
ข่มขืน ไอ้ไก่อ่อนเนี่ยนะจะข่มขืนฉัน ไม่มีทาง
โอ้ยเอกก็ นี่แล้วตกลงเธอต้องการอะไรทำแบบนี้ฮะ
เงินไง ไอ้พวกคนอวดรวยอย่างพวกแกนะ ฉันเจอมาเยอะแล้ว ก็เสร็จทุกรายอะ
โอ๊ยนี่บังอาจมาใส่ร้ายพี่โจ๊กแล้วก็พี่เอกพี่ชายที่แสนดีของฉันเหรอ ดีนะเนี่ยที่แอปไม่เคยเชื่อเลยอะค่ะ
โอ้ยรู้ว่า
เป็นอันว่าโจ๊กพ้นผิด ส่วนมิ้ว คงจะต้องจับตัวไปส่งตำรวจละ เพราะว่าเดี๋ยวต้องไปส่งตำรวจไง แล้วก็พอชีกับพอตีทีหลังเนี่ยอย่าเอาน้ำผลไม้หมักให้กับเด็กๆกินอีกนะเดี๋ยวจะเมาไม่รู้เรื่องแบบนี้อีกเข้าใจไหม
เอาแล้วนะครับ ทีนี้เคลียร์นะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำอย่างนั้นซะหน่อยจริงไหมวิง เฮ้ย หลับเลยครับ
เอ้า ก็แค่เมาน้ำผลไม้หมักแล้วก็หลับไปแค่นั้นเองไม่มีอะไร
โอ๊ยตายแล้วเคลียร์กันรู้เรื่องแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่าทุกอย่างก็จบแบบ happy ending แล้วใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นแอปขอลาละค่ะสวัสดีค่ะ
ยัง ถึงคุณวิ้งจะชิ่งหลับไปแล้วเนี่ยแต่เรื่องระหว่างแกกับพวกฉันเนี่ย มันยังไม่จบยายแอฟ
ไม่
เห็นไหม เชื่อเรา
โจ๊ก ทำอะไรอยู่หรอ
เผาข้าวหลามอยู่มั้ง
เฮ้ยฉันนี่ก็โง่เนาะไม่น่าถามเลยดูก็รู้ว่าล้างเลนอยู่เนาะเนาะ เออแล้วนี่เอางานไปส่งอาจารย์ยังอะ นี่ถ้ายังไม่มีแบบอะเดี๋ยวฉันโพสให้ก็ได้นะมา
ฉันถ่ายแต่รูปคนน่ะ
อะไรอะไรฮะนี่นายหาว่าฉันไม่เหมือนคนหรือไง
ฉันถ่ายแต่รูปคนธรรมดา คนใจแคบ ตีหัวแล้วลูบหลังแล้วคิ้วทุกอย่างจะดีขึ้นเนี่ยมันง่ายไปป่ะฮะ
ฉันเข้าใจผิด ตอนนี้ ฉันก็รู้แล้วไงฉันไม่ได้จะกล่าวหานายมั่วซั่วซะหน่อย
แต่ก่อนหน้านี้ เธอก็มองว่าฉันข่มขืนมิ้วไม่ใช่หรอ
ก็ใช่ แต่ว่าตอนนี้เขารู้ตัวแล้วไงว่าเขาผิดไปแล้วอะนะ
ขอบใจนะที่พูดตรงๆอ่ะ แล้วก็ขอบใจ ที่ทำให้ฉันรู้ว่า เธอมองว่าฉันเลวแค่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโจ๊กอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวก่อนเฮ้ยฉันขอโทษไงฉันผิดไปแล้วฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ไม่ทันแล้วเหรอวิงเพราะสิ่งที่เธอพูดเนี่ยเธอตัดสินฉันไปแล้ว ตอนนี้ฉันก็ตัดสินเธอบ้าง
นี่โจ๊กเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนี่โจ๊กเดี๋ยวก่อนหยุดก่อน อะไรเฮ้ย อะไรเนี่ย
โอ้โห ดูดิหน้าคนถูกหลอกอ่ะโง่ๆนะ
เฮ้ยนี่นายแกล้งฉันเหรอฮะไอ้โจ๊กไอ้ นี่
ดูดิหน้าคนโมโหด้วย
หยุดเลยหยุดเลยอยู่ตรงนั้นเลยไม่ต้องไปไหนนะหยุดไอ้
โมโหด้วย ไม่เชื่อ
นี่อะไรของนายเนี่ยฮะ
หูใหญ่มากเลยหูใหญ่มากเลยอะวิ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้เลยหยุด
ลิงกระปีนเหรอลิงกระปีนเหรอ
ไอ้โจ๊ก
ลิงกระปีนเหรอ
ไอ้